สวัสดีครับ ผมนายธีราวุฒิเวเลิศตำแหน่งช่างเทคนิคฟอร์ดขอนแก่นสหชัย สาขามิตรภาพครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr.Ford ดูแลรถ by ฟอร์ดขอนแก่นสหชัย รายการที่จะมาแนะนำการใช้รถฟอร์ดของท่าน รวมถึงการบำรุงรักษารถฟอร์ดของท่านให้มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ 5 สัญญาณบ่งบอกเมื่อควรเปลี่ยนแบตเตอรี่มาแนะนำครับ เชื่อได้เลยว่าหนึ่งในปัญหากวนใจที่ไม่มีใครอยากให้เกิดกับรถมากที่สุดหนึ่งในนั้นคือปัญหาแบตเตอรี่รถยนต์ไฟหมด หรือเสื่อมสภาพจนทำให้คุณต้องปวดหัวได้แบบไม่ทันตั้งตัว ซึ่งปัญหานี้จะเกิดขึ้นแน่ถ้าหากเราคอยใส่ใจดูแล รักษาและหมั่นสังเกตอาการรถคุณอยู่เป็นประจำซึ่งวันนี้เรามี 5 สัญญาณบอกเหตุว่าแบตเตอรี่ใกล้เสื่อมสภาพนั้นเป็นอย่างไร แบตเตอรี่รถยนต์มีหน้าที่เก็บและจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ต่างๆของเครื่องยนต์เพื่อให้ทำงานได้เช่นมอเตอร์สตาร์ทระบบจุดระเบิดในขณะที่สตาร์ทรถยนต์นอกจากนี้ยังทำหน้าที่ป้อนพลังงานให้กับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกหลายๆอย่างด้วย เช่นระบบไฟส่องสว่างวิทยุและแตรเป็นต้น แบตเตอรี่ที่เสื่อมสภาพนั้นคือ 1. เก็บไฟไม่อยู่หรือหมดอายุการใช้งาน 2. ไดชาร์จทำงานผิดปกติซึ่งทำให้ประจุไฟเข้าไปยังแบตเตอรี่ได้น้อยกว่าปกติ วิธีสังเกตแบตเตอรี่เสื่อมสภาพ 1. เริ่มมีอาการสตาร์ทเครื่องติดยาก โดยเฉพาะช่วงเช้าหรือจอดรถทิ้งไว้นานๆหลายวัน เวลาสตาร์ทเครื่องยนต์เสียงมอเตอร์สตาร์ทจะหมุนช้าเหมือนไม่มีแรงหรือรุนแรงถึงขั้นสตาร์ทไม่ติดนั่นแสดงว่ามีประจุไฟไม่พอสำหรับสตาร์ทเครื่อง 2. ไฟหน้ารถเริ่มสว่างน้อยลงเนื่องจากประจุไฟฟ้าในแบตเตอรี่ไม่เพียงพอ ตรงนี้สำหรับคนที่ขับรถกลางคืนบ่อยๆอาจจะสังเกตได้ง่ายกว่า สำหรับใครที่ไม่ชอบออกจากบ้านค่ำๆมืดๆเวลาขับรถเข้าลานจอดให้ลองเปิดไฟหน้ารถดูน่าจะพอให้สังเกตได้ 3. กระจกไฟฟ้าเริ่มทำงานช้าลง เป็นอีกหนึ่งอาการที่มักเกิดขึ้นจากกำลังไฟจากแบตเตอรี่ไม่เพียงพอ จากปกติที่เคยกดทีเดียวขึ้นลงสุดอย่างรวดเร็วกลับค่อยๆขึ้นลงช้าๆพร้อมเสียงกระจกไฟฟ้าที่หมุนแบบหนืดๆเหมือนไม่มีกำลัง สีระบบไฟในรถเริ่มทำงานผิดปกติ ตรงนี้ให้สังเกตจากไฟส่องสว่างในห้องโดยสารไฟหน้าจอเครื่องเสียงและไฟตามจุดต่างๆเช่นไฟเลี้ยวและไฟท้ายซึ่งเริ่มสว่างน้อยลง บางทีอาจจะติดติดดับดับๆรวมถึงให้ลองบีบแตรดูถ้าเสียงแตรเบาผิดปกตินั่นแสดงว่า กำลังไฟจากแบตเตอรี่ของคุณไม่เพียงพอเช่นกัน 5. อายุการใช้งานแบตเตอรี่ซึ่งแบตเตอรี่ส่วนใหญ่จะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2 ปี สำหรับรถที่ไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าเพิ่มเติม เราสามารถดูได้จากฉลากหรือสัญลักษณ์ที่ทางร้านแบตเตอรี่จะทำการระบุวันที่เริ่มการใช้แบตเตอรี่ครั้งแรก ซึ่งตรงนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วย รถที่จอดทิ้งไว้หลายๆวันแบตเตอรี่ยิ่งอายุสั้นกว่ารถที่ใช้งานปกติ ถ้าคุณพบว่ารถคุณเริ่มมีอาการต่างๆเหล่านี้ รวมถึงอายุอานามของแบตเตอรี่ก็ใกล้ครบวาระแล้ว รีบเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ก่อนที่มันจะสร้างความลำบาก ให้คุณได้แบบไม่มีการบอกล่วงหน้า สำหรับคลิปหน้าเราจะมีหัวข้อดีๆมาแนะนำฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เรื่องฟอร์ดต้องยกให้เราดูแล เลือกฟอร์ดเลือกสหชัย สวัสดีครับ